ก็สบายดีทุกท่านที่กำลังรับชมช่องนอนนานะครับผม มื้อนี้เราก็ได้สิมารีวิว ไอ้กะชังดักกุ้งดักปลานะครับผม ตัวนี้ก็คือเราสั่งมาจาก แอป Shopee นะครับผม เดี๋ยวเราสิมาเปิดเบิ่งกันครับ ตัวนี้สั่งมาประมาณ 5 อันนะครับผม นี่ครับ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับผม กะชังดักกุ้งนะครับ โอ้โห สวยงามครับพี่น้อง เนี่ยก็จะเป็นรูปร่างประมาณเหมือนคันล่มนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเราทดลองเบิ่งครับว่าใส่ได้บ่ โอ้ ถือว่าสวยงามครับผม มันก็จะมีเชือกดึงครับ สลิงตัวนี้ครับผม ดึงปุ๊บมันก็จะล็อกครับผมเนี่ย ถือว่าสวยงามครับผม ช่องเข้ามันก็จะมีอยู่ 6 ช่องนะครับ ที่เราสั่งมา 1 2 3 4 5 6 อันนี้เราสั่งมาในราคา อันละ 42 บาทนะครับ อันนี้คือใช้โค้ดส่งฟรีนะครับผม นี่ครับกะชังดักกุ้ง เราก็มีอยู่ 5 อันนะครับ ก็คือเราสั่งมาจากแอป Shopee ครับ นี่ครับผม แอปนี้ครับผม ในราคา 41 บาทนะครับ เดี๋ยว ท่านใดอยากสั่งเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ รายละเอียดนะครับผม นี่ครับ มันก็จะมีหลายช่องนะครับ ถ้าอัน จะมี 4 ช่อง 6 ช่องนะครับ ถ้า 10 ช่องก็ราคามันก็จะขึ้นประมาณเป็น 60 บาทนะครับผม อันนี้เขาสั่ง 6 ช่องนะครับ ก็เลยราคา 41 บาท นี่ครับ ถือว่า สวยงามครับพี่น้อง ใส่ง่ายครับผม เดี๋ยวเราตอนแรกเราสิมาทดลองครับว่า สิได้กุ้งได้ปลาบ่นะครับ ก็เห็นเขาเจ้าสั่งมาหลายครับผม ครับวิธีใส่ก็แค่ดึงตัวนี้ขึ้นมาครับจึ๊บนะครับ เวลาเราใส่อาหารเราก็ใส่ตรงข้างล่างนี่ครับ มันจะมีช่องพอดีครับผม เราก็มัด หัวอาหารใส่ตรงนี้ครับ ส่วนบ้านวันนี้ก็ใส่หัวอาหาร ส่วนมากก็จะใส่หัวอาหาร ปลาดุกครับผม เอาวางไว้ตรงนี้ แล้วเราก็ไปวางไว้นะครับ วางปุ๊บมันก็จะ เข้าเลยนะครับ นี่ครับผม ราคาอันละ 41 บาทนะครับ โอ้ ถือว่าสวยงามครับพี่น้อง เดี๋ยวลองใช้งานเบิ่งครับว่าสิใช้ได้ประมาณจักรอบครับผม เพราะว่าเห็นคนที่ซื้อมาเขารีวิวว่าใช้งานไม่เกิน 5 ครั้งนะครับ อันนี้มันก็สิเปื่อยครับผม เพราะว่ามันเป็นคล้ายๆมุ้งครับผม เนี่ยมันน่าสิบ่ทนปานใดครับ แต่ว่าน่าจะใช้งานได้ประมาณบ่เกิน 10 ครั้งเนาะครับ เพราะว่าถ้ากระปูกัดก็คือสิขาด เอาเดี๋ยวเรามาทดลองเบิ่งครับ ว่าสิหมานบ่มื้อแลง เดี๋ยวจะรีวิวอีกรอบนึงครับผม ว่าใช้งานจริงแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนใครอยากสั่งก็มีราคาถูกกว่านี้ครับผม อาจจะเป็น 4 ช่องกับราคาก็สิลดกว่านี้ประมาณอันละ 30 กว่าบาทครับผม คืออันนี้เขาสั่ง 6 ช่องมานะครับ ก็เลยราคา 41 บาท น่าจะใช้ดีครับพี่น้อง เพราะว่าเราไปวางไว้ช่องเข้ามันก็สิหลายครับผม กุ้งน่าสิเข้าดี ส่วนอันที่เราใส่นะครับ ส่วนอันที่เราใส่แต่ก่อนก็จะเป็นแบบนี้ครับผม นี่ครับ อันนี้คือพ่อเพิ่งเฮ็ดมาให้ใหม่ครับผมตัวนี้ ก็จะเป็นแข็งแรงครับตัวนี้ ใส่ได้หลายปีนะครับตัวนี้ ตัวนี้คือแบบบ่พังง่ายครับผม อันนี้ทางเข้ากับงาน 4 ช่องครับผม เป็นการทำมือแบบวิถีชีวิตบ้านเฮานะครับผม เราไปซื้อตะข่ายตัวนี้เราก็เชื่อมเหล็กเราก็เอาแยงใส่ครับ เวลาเทก็ง่ายครับผม เวลาใส่เหยื่อเราก็ใส่ไว้ข้างใน แต่ถ้าเฮ็ดแบบวิถีบ้านเฮาก็คือมันสิทนครับผม แต่อันนี้มันแต่ที่เราซื้อมามันเป็นมุ้งครับผม มันบ่น่าสิทนปานใดผมว่าเดี๋ยวเราไปรีวิวตอนใส่เบิ่งครับว่าสิใช้งานได้จักมื้อเราจะสิใส่หมานได้ส่ำใดนะครับ อันนี้คือตัวที่บ่าวรันนี่ใส่ทุกมื้อทุกมื้อนะครับตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ต่ำกว่า 3 ปีครับผม เวลาใส่เราก็สิมีอันนี้ อันนี้คือเราใส่จุ่มน้ำเลยครับ อันนี้ก็สิลอยอยู่ข้างเทิงเป็นสัญลักษณ์ตอนที่เราไปยามนะครับ เอารอลุ้นกันครับพี่น้องว่าสิหมานบ่นะครับมื้อแลง เดี๋ยวรีวิวการใช้เบิ่งใส่ให้เบิ่งอีกรอบนึงครับผม